เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
9:09 น.ธนกรเผยรัฐบาลอยู่ครบวาระแน่นายกรัฐมนตรีกำชับหลังเสร็จสิ้นศึกซักฟอกเร่งคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเพื่อเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว 9:20 น.โควิดในจังหวัดภูเก็ตถึงจุดสูงสุดแล้วขณะนี้ทรงตัวแนวโน้มลดลงเร่งฉีดวัคซีนเข็ม 3 ส่วนเข็มแรกฉีดไปแล้วกว่า90% 9:38 น.พันตำรวจเอกอเนกรองผู้บังคับการกองปราบปรามเผยลุยสอบพยานคดีอดีตผู้กำกับโจ้มีทั้งประชาชนและตำรวจย้ำกรอบเวลาเดิมสรุปสำนวนก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้ล่าสุด 9:47 น.โควิดทั่วโลกเพิ่ม 450,000 รายยอดป่วยแตะ225 ล้านรายเสียชีวิตจากโควิดแล้ว 4,637,637 ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup